เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท คือท่อนพันมันที่เราตัดมาจากบ้านนะคะเราตัดเป็นท่อนมาเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ตัวนี้คือท่อนพันมัน5นาทีนะคะ ส่วนตัวนี้คือมันเหลืองปักใต้นะคะเพื่อนๆเวลาต้มเขาเป็นหัวนะคะ เราเอาไปต้มไปทำขนมเนื้อเขาจะเหลืองสวยอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ เหนียวเหลืองอร่อย เราจะใช้พื้นที่ตรงที่เราตักดินขึ้นมากองไว้นี้นะคะ ปลูกมันเหลืองปักใต้กับมัน5นาทีนะคะปลูกไว้ก่อนนะคะ พ่อหลวงร.9ท่านทรงบอกว่าช่างหัวมันนะคะคือ <laughs> ปลูก เสียบใส่ดินไว้ก่อนนะคะเพื่อเป็นแหล่งอาหารนะคะณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะยุคข้าวยากหมากแพงเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็จะมาปลูกมันไว้เป็นแหล่งอาหาร ของเรากันนะคะ เผื่อเข้าสู่ยุคที่เงินซื้ออะไรไม่ได้จริงๆนะคะเราก็ยังมีมันไว้ กินนะคะเพราะว่ามันก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไปค่ะไปปลูกมันกันค่ะเพื่อนๆ ในการเสียบมันหน้าแล้งเนี่ยจะไม่เหมือนการ เสียบมันในหน้าฝนนะคะเพื่อนๆหน้าแล้งเนี่ยเราจะเสียบท่อนมัน มาที่ครึ่งท่อนเลยนะคะลึกครึ่งท่อนนะคะ เพื่อกัน ท่อนพันธุ์ตายแดดนะคะ อย่างน้อยก็ยังเหลืออีกครึ่งท่อนที่ฝังอยู่ในดินนะคะถ้าเราเสียบนิดเดียวแค่นี้นะคะ มันตายแน่นอนค่ะท่อนพันธุ์เราตายแดดแน่นอนนะคะซึ่งแดดหน้าแล้งนี่ร้อนมากมายนะคะต้นท่อนพันธุ์เราก็จะแห้งเร็วนะคะเพื่อนๆ เวลาเสียบท่อนพันธุ์มันลงดินนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาตาขึ้นข้างบนนะคะแล้วเราถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงไหนคือตาตรงไหนคือ ดูแบบไหนนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นตาไหมคะเล็กๆอันนี้คือภาษาชาวบ้านคือเรียกตามันนะคะพอมาฝั่งนี้จะไม่มีนะคะ เราจะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเสียบลงดินนะคะ เอาตาตั้งขึ้นนะคะตาตรงนี้ก็คือ ตรงที่จะแตกยอดขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ส่วนท่อนนี้เป็นข้างล่างนะคะเสียบลงดินนี่ก็คือเขาจะออกราก แล้วก็จะเป็นหัวนะคะ เราก็จะเสียบ ลงดินนะคะไปตามคันขอบบ่อที่เราขุดไว้นะคะ เราก็จะเสียบลงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ครึ่งท่อนเพื่อป้องกันต้นท่อนพันธุ์มันตายนะคะ นี่ค่ะเราปลูกไว้ตาม คันขอบบ่อเลยนะคะ แล้วท่อนพันธุ์ที่เราเสียบไว้นี้นะคะเพื่อนๆอีก6 เดือนเราก็จะได้มีหัวมันไว้ไปต้มกินแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ